สวัสดีค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าค่ะ ดิฉันเจรนายธนกิจในนามของแผนกผลิตภัณฑ์ บริษัท PolyHERB Network จำกัดค่ะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรากันค่ะ สมุนไพรปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกใช้สมุนไพรได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ และสมุนไพรที่เราจะแนะนำในวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ วันนี้แนะนำเป็นพิเศษสำหรับ 3 พลังสารสกัดจากธรรมชาติและวิตามินซีนะคะ ที่จะมาเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานะคะ สมุนไพรเหล่านี้ได้แก่ กระชายขาวสกัดนะคะพลูคาวสกัด ขมิ้นชันสกัดและวิตามินซีนะคะ ซึ่งถ้า3พลังสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ทั้ง 3 ชนิดนี้รวมตัวกับวิตามินซีแล้วก็จะสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของทุกๆคนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะเรามาแยกนะคะ ดูว่าแต่ละ ชนิดของสมุนไพรเหล่านั้นจะสามารถที่จะดูแลสุขภาพของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ ตัวแรกก็คือกระชายขาวนะคะ กระชายขาวต้องบอกว่าในปัจจุบันเราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยทีเดียวนะคะ สามารถนำมาเป็นอาหารนะคะทำกับข้าวนะคะทำแกงป่าทำน้ำยาขนมจีนนะคะ แต่ว่าถ้าหากเราอยากจะรับประทานให้ได้ปริมาณสารสำคัญที่เพียงพอนะคะ ตามงานวิจัยนะคะ ในหลอดทดลองก็จะพบว่า กระชายขาวนั้นนะคะ สารสกัดจากกระชายขาวจะมีฤทธิ์ในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัสโควิด -19 ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญไม่เป็นพิษต่อเซลล์นะคะ เพราะว่าในกระชายขาวนั้นนะคะมีสารสำคัญ ที่มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อไวรัสก็คือแพนดูราติน A นะคะและพิโนสโตรบินนะคะ สารสกัดจากกระชายขาวจะมีประสิทธิภาพในการยับยั้ง 2 รูปแบบด้วยกันก็คือ 1 ค่ะ สามารถลดจำนวนเซลล์ที่ติดเชื้อไวรัสและ 2 ค่ะ ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้นั่นเองนะคะ กระชายขาวจึงเป็นสมุนไพรที่ทุกคนควรมีติดบ้านไว้ปลูกเองก็ได้นะคะหรือว่าจะหาซื้อตามท้องตลาดไว้ได้เก็บไว้ทั้งเป็นแบบสดและแบบแห้งก็ได้นะคะแต่ว่าหากจะรับประทานในชีวิตประจำวันเป็นอาหารก็แนะนำเป็นแบบสดๆนะคะจะได้คุณประโยชน์ในการดูแลสุขภาพมากกว่าค่ะแต่ก็จะต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะหากร่างกายของเรามีอาการมีความร้อนมากเกินไปช่วงนั้นก็อาจจะไม่เหมาะที่จะรับประทานกระชายค่ะ และกระชายขาวสกัดนะคะในบัญชียาสมุนไพรนะคะก็จะมีการใช้ตามองค์ความรู้ดั้งเดิมนะคะตามประกาศคณะกรรมการพัฒนาระบบยาแห่งชาติในบัญชียาหลักแห่งชาตินั้นนะคะก็จะระบุเอาไว้ว่าตำรับยานะคะหลายตำรับด้วยกันนะคะจริงๆแล้วมีหลายตำรับที่มีส่วนประกอบของกระชายขาวเป็นส่วนประกอบนะคะอย่างเช่นยาเลือดงามนะคะก็จะมีสรรพคุณในการบรรเทาอาการปวดประจำเดือนนะคะทำให้ประจำเดือนมาเป็นปกติดังนั้นต้องบอกว่ากระชายนะคะหลายคนจะคิดว่าเป็น ผลิตภัณฑ์หรือว่าเป็นสมุนไพรที่เหมาะกับผู้ชายโดยเฉพาะแต่จริงๆแล้วทานได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลากหลายด้านนะคะแต่ก็จะมีการศึกษาวิจัยนะคะในปัจจุบันก็จะพบว่า กระชายขาวนั้นนะคะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะก็คืออย่างแรกเลยต้านการอักเสบยับยั้งไวรัสแบคทีเรียนะคะเชื้อราต้านอนุมูลอิสระแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มออกซิเจนในเลือดได้ด้วยนะคะจะทำพูดง่ายๆก็คือเมื่อเรารับประทานกระชายขาวไม่ว่าจะทานเป็นอาหารหรือว่ารับประทานเป็นสารสกัดก็จะทำให้เรารู้สึกมีความสดชื่นนะคะมีออกซิเจนในร่างกายที่เพียงพอนะคะจึงส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำงานได้อย่างเป็นปกตินั่นเองค่ะ สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะปลูกไว้ที่บ้านเลยนะคะเมื่อรับประทาน น้ำพริกนะคะลาบนะคะนำมาเป็นเครื่องแหนมกับแกล้มได้นะคะแกล้มได้ก็คือพลูคาวค่ะพลูคาวหรือคาวตองนะคะหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีนะคะถึงพลูคาวหรือว่าคาวตองเขาจะมีคุณสมบัตินะคะที่ดีมากๆเลยในเรื่องของการป้องกันหวัดต้านไวรัสกระตุ้นภูมิคุ้มกันแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นกลิ่นนะคะกลิ่นเฉพาะตัวของพลูคาวเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่หลายคนบอกว่า ชื่อนะคะชื่อที่เขาตั้งมานั้นช่างสมชื่อเหลือเกินนะคะก็จะมีกลิ่นคล้ายๆกับกลิ่นคาวปลานะคะดังนั้นคาวตองหรือว่าพลูคาวนั้นนะคะจะอุดมไปด้วยสารกลุ่มฟลาโวนอยด์นะคะจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะคะมี รสชาติที่ออกเปรี้ยวนิดๆเย็นๆนะคะใคร รับประทานบ่อยๆก็จะชอบแล้วก็ติดใจแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบทานผักก็จะยี้นิดนึงนะคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้เราก็จะมีเป็นแบบพลูคาวสกัดมาเสิร์ฟให้ทุกท่านได้ลองรับประทานได้หลากหลายรูปแบบนะคะ พลูคาวสกัดนั้นนะคะจะมีประสิทธิภาพในเรื่องของการต้านการติดเชื้อแล้วก็ทำลายเชื้อไวรัสได้โดยตรงนะคะยับยั้งไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์นะคะต้านอนุมูลอิสระนะคะสามารถที่จะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายได้มีฤทธิ์ในการทำลายเซลล์ร้ายในร่างกายนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีงานวิจัยยืนยันทั้ง มีงานวิจัยในทั้งสัตว์แล้วก็ในคนด้วยนะคะและงานวิจัยล่าสุดก็บอกว่าสารสกัดจากพลูคาวนะคะหรือว่าพลูคาวสกัดนั้นมีประสิทธิภาพในการลดการแบ่งตัวของไวรัสซาร์ได้นะคะทำให้เชื้อไม่สามารถเข้าไปทำลายเซลล์ที่ทำให้เกิดการอักเสบทำอันตรายกับร่างกายของเราได้นะคะดังนั้นสรุปรวมพลูคาวนั้นนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายสามารถที่จะป้องกันหวัดต้านไวรัสกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีค่ะพลูคาวสกัดนะคะจะมีกลไกการทำงานด้วยกัน4แบบด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าเซลล์นะคะ 2. ลดการแบ่งตัวของไวรัสภายในเซลล์ 3. ค่ะเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันเพิ่มภูมิคุ้มกันในการต่อสู้นะคะกับเชื้อไวรัสต่างๆและ 4 ค่ะจะไปลดการอักเสบที่ปอดนะคะจะทำให้การฟื้นตัวนะคะของปอดทำงานได้ดีขึ้นคนที่มีอาการนะคะเป็นหวัดบ่อยเป็นภูมิแพ้นะคะเหมาะมากเลยที่จะรับประทานข้าวตองหรือพลูคาวนะคะจะทานเป็นแบบสดก็ได้หรือว่าจะทานเป็นแบบพลูคาวสกัดก็ได้ค่ะ สารสกัดอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำในวันนี้นะคะต้องบอกว่าทุกบ้านมีค่ะขมิ้นชันนะคะขมิ้นชันต้องบอกว่าเป็น สมุนไพรที่อยากให้ทุกคนรับประทานนะคะเพราะว่าขมิ้นชันนั้นมีชื่อเสียงในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพดูแลระบบนะคะทางเดินอาหารระบบการไหลเวียนนะคะของเลือดต่างๆในเรื่องของการรักษาโรคสตรีต่างๆก็มีชื่อเสียงมายาวนานนะคะอยู่ในตำรับยามากมายเลยทีเดียวและงานวิจัยล่าสุดนะคะจะพบว่าขมิ้นชันนั้นมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบบำรุงปอดฟื้นฟูตับได้ด้วยนะคะก็จะอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุนะคะสารไฟโตนิวเทรียนต์หลากหลายชนิดนะคะแต่สารสำคัญที่จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือเคอร์คิวมินค่ะเคอร์คิวมินนะคะจัดเป็นสารในกลุ่มของไลโปโพลีแซคคารายด์นะคะที่จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการกระตุ้นการทำงานนะคะของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะต้านเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรามีความแข็งแรงขึ้นในช่วงนี้เราสามารถที่จะเลือกขมิ้นชันมา รับประทานในการต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เลือกรับประทานเพื่อดูแลระบบทางเดินอาหารและตับนะคะระบบการย่อยระบบขับถ่ายได้ด้วยนะคะขมิ้นชันสกัดนะคะจะมีการทดลองในหลอดทดลองมากมายเลยนะคะว่ามีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะคะในการป้องกันไม่ให้เข้าเซลล์ยับยั้งการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสแล้วก็ช่วยยับยั้งการหลั่งสารอักเสบนะคะเมื่อการหลั่งสารอักเสบออกมาน้อยเราก็จะมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นช่วยลดการอักเสบของปอดที่ติดเชื้อนะคะของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A แล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะดังนั้นขมิ้นชันจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ มีปัญหานะคะในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นหวัดบ่อยๆนะคะสามารถที่จะเลือกขมิ้นชันมาดูแลสุขภาพได้ขมิ้นชันไม่ได้มีดีแค่ดูแลในเรื่องของระบบทางเดินอาหารและตับเท่านั้นนะคะดูแลได้ต้องบอกว่าตอนนี้แทบจะต้านอนุมูลอิสระได้ทั่วร่างกายเลยทีเดียวนะคะ วิตามินซีนะคะวิตามินซีต้องบอกว่าวิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะวิตามินซีมีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันชะลอการเสื่อมของเซลล์นะคะบรรเทาอาการของโรคหวัดได้บำรุงผิวให้สวยแล้วก็แข็งแรงนะคะและมีงานวิจัยล่าสุดออกมานะคะว่าวิตามินซีถ้าหากเรารับประทานได้เพียงพอนะคะก็จะส่งผลในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีนะคะและถ้าเป็นไปได้หากเรารับประทานนะคะวิตามินซีนอกจากการรับประทานจากพืชผักผลไม้ผักใบเขียวนะคะแล้วสามารถที่จะเลือกทานเป็นแบบในรูปของ ยานะคะวิตามินซีมีหลายรูปแบบนะคะเป็นแบบเป็นยาหรือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มาจากพืชผักผลไม้ก็สามารถที่จะเลือกรับประทานได้ให้เพียงพอต่อความต้องการของแต่ละคนนะคะแต่ข้อควรระวังนะคะเรา จะรับประทานสมุนไพรใดๆก็แล้วแต่นะคะควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อนเสมอนะคะว่าหากเรานะคะมีโรคประจำตัว ใดไม่สามารถที่จะรับประทานสมุนไพรที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่ก็คือกระชายขาวพลูคาวขมิ้นชันนะคะเด็กและสตรีมีครรภ์ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบท่อน้ำดีนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับท่อน้ำดีอุดตันก็ไม่ควรจะรับประทานขมิ้นชันนะคะเพราะว่าขมิ้นชันนี้มีประสิทธิภาพในเรื่องของการไปกระตุ้นการหลั่งน้ำดีนะคะหากใครมีปัญหาท่อน้ำดีอุดตันก็อาจจะทำให้โรคนะคะกำเริบขึ้นมาได้นะคะไม่แนะนำให้รับประทานนะคะดังนั้นทุกครั้งที่ทุกท่านจะรับประทานสมุนไพรแนะนำปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเสมอนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ